อรุณสวัสดิ์ครับถ่าย vlog วันแรก โอเค ไปครับ เริ่มต้นวัน โอเคครับ ก็หลังจากที่ล้างหน้าแปรงฟันกินข้าว เสร็จปุ๊บ ก็จะพยายามออกกำลังกายให้ได้ทุกวันนะครับ ก่อนที่จะลงไปทำเพลงในสตูดิโอนะครับ มันสดชื่นดีเวลาลงไปทำเพลงนะครับ ถ้าเราได้ออกกำลังกายก่อน ก็1ชั่วโมงครับ ลุยครับ เดี๋ยววันนี้มีทำเพลง2เพลง จะเป็น demo เพลงใหม่ของจะเป็นเพลงใหม่ของเราเองนะครับ ของเอเองที่จะปล่อยเดือนหน้าจะเอาขึ้นมา mix ต่อนะครับ เดี๋ยวแอบให้ฟังนิดนึง เอ๊ะเท่าไหร่ละ8ปะ8 9อยากตัวใหญ่ครับ ตอนนี้ยังผอมอยู่ หวังว่าจะตัวใหญ่ขึ้น พยายามออกกำลังกายให้เยอะขึ้น พยายามกินให้เยอะขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวผมออกกำลังกายต่อให้ครบชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพาลงไปเที่ยวสตูโอเคครับอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปในถ้ำของเอนะฮะวันนี้โชคดีฝนตกนี่ถึงสตูตรงนี้คือหน้าสตูเดี๋ยวถ่ายดู นี่คือข้างหน้าสตูดิโอแล้วก็ ตรงนี้จะหันหน้าเข้าไปในสวนพอดีนะครับก็เปิดไฟครับผม เฟ้งนี่สตูดิโอของผมก็ตรงโต๊ะทำงานจะหันหน้าออกเข้าไปในสวนพอดีครับ นี่ ชิลมากเพราะเวลาฝนตกจะเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดไฟแบบให้มันทึมๆในห้องบรรยากาศในห้องก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอยากให้เห็นอันนี้ครับไฟคีย์บอร์ดเวลาเสียบอะไฟมันสวยๆนี่ฮะอึ๊บอ้าวไม่ติดอะ โอเค นี่ <laughs> แค่นี้แหละที่อยากอวดดูได้ไปทันเนี่ยครับแล้วก็ผมก็จะนั่งเล่นตรงนี้แล้วก็สลับไปมันก็จะมี launchpad ทางขวาจะมี launchpad 2อันมีอุปกรณ์เอาไว้ ลองเทคนิค DJ อะไรอย่างเงี้ยครับง่ายๆหรือว่าบางทีก็เอามาใช้ทำเพลงบ้างแบบเอาเสียงมาหมุนมาอะไร scratch ใส่เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยโอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มทำเพลงแล้วทีนี้เมื่อคืนก่อนนอนมีไอเดียนิดหน่อยนะครับที่คิดว่าอยากจะเอามาแต่งเก็บเอาไว้ก็คงยังไม่ได้จะสร้างเป็นเพลงอะไรนะเป็นแค่ท่อนท่อนหนึ่งที่คิดเอาไว้เฉยๆนะครับว่าจะเขียนเก็บเอาไว้ก็เดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนการทำงานไปด้วยก็จะถ่ายไปด้วยนะครับนิดหน่อยโอเคเริ่ม อยู่อย่างนี้ได้ทั้งวันเลยครับ
สวัสดีครับผม MP มาจาก bear knuckle นะครับผมช่วงโควิดนี่เราจะไปออกกำลังกายแต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกก็เลยเปลี่ยนใจละเราก็มีกิจกรรมหนึ่งมา ทำไม่รู้ว่ามันไร้สาระหรือเปล่านะแต่ลองทำดู
อ่าฮะและนี่คือการสาธิตวิธีการอยู่บ้านตอนช่วงโควิด นี่ไงมนุษย์มันต้องทำอย่างนี้ข้อแขนเนี่ยมันต้องเปียกน้ำลายเพื่อความสะอาดที่สาวๆจะหาว่าไม่รอนะฮ่าฮ่าฮ่ามนุษย์พวกไฮคาวทั้งหลายเนี่ยไม่รู้ว่าช่วงโควิดในแกอยากจะทำอะไรกันแกก็ดูฉันสิบ่อนี้ก็เป็นของข้าเป็นที่ฝนเล็บดีๆนี่เองเฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดถึงบอกว่าว่าไงไอ้หมี มึงมองหน้ากูทำไมไม่มีอะไรทำล่ะสิว้า วหาวโชว์ไปทีคนกับเจ้าของเออกันพอๆ
1 2 3สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับ jjazzsper จาก bear knuckle ค่ะ วันนี้นะคะอยู่บ้านว่างๆเราก็จะมาถ่าย vlog 1วันกันว่าเราจะทำอะไรกันมั่ง ซึ่งกิจกรรมวันนี้ที่เจนจ๋าจะทำก็คือวาดรูปค่ะ <laughs> Oh my god ตื่นเต้นทุกคน คือไม่เคยถ่าย vlog มาก่อนเลย อันนี้ครั้งแรกเลยที่เราจะมาถ่าย vlog แบบอยู่บ้านทั้งวันหนึ่งวันเลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปวาดรูปด้วยกันเลยดีกว่า Let's go และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ กระดาษที่เราเตรียมมาก็คือจะเป็นกระดาษ100 ปอนด์นะคะ แล้วก็มีสีเป็นสีโปสเตอร์ มีจานสีนะคะ เรามาเลือกรูปกันดีกว่าว่าเราจะวาดรูปอะไรกัน ซึ่งรูปภาพนะคะเจนจ๋าก็จะหา inspiration มาจากในแอป Pinterest นะคะ ก็คือจะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลย และแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้รูปที่เราเลือกมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นรูปนี้ <laughs> ได้ไหม ได้แหละ โอเค งั้นเรามาลองวาดกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go อันนี้ก็คือภาพที่เราร่างแล้วนะคะทุกคน มองเห็นบอก ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลงสีกันต่อเลยดีกว่า ให้ทายว่ามันคือตัวอะไรอะ กบใช่ป่ะ คือแบบไม่รู้มันจะออกมาดีหรือเปล่าอะ <laughs> อันนี้ก็คือเพิ่งระบายไปได้ประมาณสัก น่าจะใกล้ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ก็อีกสักหน่อยก็น่าจะแบบระบายเสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้ว มือก็เละ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา โอเคค่ะทุกคน และแล้วในที่สุดตอนนี้เราก็วาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากเห็นยัง 1 2 3เป็นไงกันบ้างคะทุกคนผลงานของเจนจ๋าเองจากที่เราเลือกแบบมานะคะ แล้วลองวาดตาม คิดว่าก็ไม่แย่เท่าไหร่นะเหนื่อยมากกว่าจะเสร็จประมาณ3 ชั่วโมงอะทุกคน เรามาแกะออกกันเลยดีกว่า นี่ถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจค่ะทุกคน เรียบร้อย สำหรับวันนี้นะคะทุกคน vlog ในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ไว้เจอกัน vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย